เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยชาร์จกันอยู่แพงมากรายวันรายเดือนรายอาทิตย์ เป็นหนี้อยู่100,000ใช้เวลาเท่าไหร่ ในการที่จะใช้หมดบางคนใช้ไป300,000แล้วก็ยังไม่หมดโทษใช้ไป300,000เพราะรวมดอกเบี้ยด้วย อย่างนี้เนี่ยเป็นต้นว่าต้องเรียก เจ้าหนี้กับลูกหนี้มา โดยที่มี ผู้กำกับโดยที่มีนายอำเภอมาเป็นพยานว่าที่เหตุผลที่เขายังเป็นหนี้คุณอยู่เพราะคุณชาร์จดอกเบี้ยเขาเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ถือเป็นการผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นหนี้ที่มีอยู่เนี่ยต้องยกเลิกกันไป เป็นวิธีหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ นะครับเป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่างทางกระทรวงการคลังระหว่างความมั่นคงและก็ฝ่ายความการปกครอง ซึ่งนโยบายนี้ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแต่เป็นหนี้นอกระบบซึ่งเป็นส่วนใหญ่มากที่กัดกร่อนสังคมไทยมานาน และเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับซึ่งเป็นที่มาที่ไปของหลายๆอย่าง ไม่จะเป็นการก่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นได้เป็นความขมขื่นในจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ทำงานมาหนัก แต่ทำงานมาใช้หนี้นอกระบบ